สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีก คลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับซึ่งเป็น2สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว2สูตรนี้งวดที่แล้วลงไว้นะครับเทียบชนกันนะครับอยู่คนละคู่สูตรนะครับ สูตรนี้ก็ลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรนะครับ ตัวชนผิดนะครับสูตรที่เอามาชนผิดสูตรนี้เข้ามานะครับหลักหน่วย บนนะครับ ตัวที่เข้ามาก็คือเลข3นะครับ ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข1เลข4เลข0นะครับแต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้ก็เช่นกันนะครับของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกันที่ เลข1นะครับตัวเดียวนะครับแต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3เดี๋ยวงวดนี้เราจับมาคู่กันนะครับระหว่าง2สูตรนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่เมื่อ2สูตรนี้มาชนกันนะครับงวดนี้ก็ตัวเดียวนะครับที่ชน เดี๋ยวจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะคิดค้นหาสูตรใหม่ๆนะครับมาฝากกันให้อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เผื่อใครชอบก็จดสูตรเอาไว้นะครับคิดคำนวณได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติ เทียบชนจากงวดที่ออก097นะครับงวดแรกนี้ชนกัน3ตัว367นะครับ กับผลรางวัลที่ออก097ตัวที่เข้ามาคือเลข7หลักหน่วยบน งวดต่อมาในชนกัน4ตัว5478นะครับออก757นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7ชนกัน3ตัวนะครับ034กับรางวัลที่ออก544ตัวที่เข้ามาคือเลข4ชนกัน2ตัว8กับ9นะครับกับรางวัลที่ออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข9 ชนกัน3ตัว326กับรางวัลที่ออก063หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3ชนกัน4ตัว5478นะครับกับรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข5ชนกัน4ตัวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับ1034นะครับกับรางวัลที่ออก603เลข3นะครับตัวที่เข้ามาหลักหน่วยบน อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของทั้ง2สูตรนะครับงวดนี้ลองจับมาคู่กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะไปต่อหรือไม่ สูตรที่1นะครับสูตรนี้จะเข้ามาก่อน1งวดนะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกที่ออก990นะครับเทียบชนจากงวดที่2นะครับเป็นตัวเลข4ตัวนะครับ สถิตินะครับก็ตามนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับที่คำนวณไว้นะครับ10234นะครับ กับรางวัลที่ออก603ตัวที่เข้ามาเลข3ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรกบวกกัน2ครั้ง และก็ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่2นะครับ หลักหมื่น ก็คือเลข5 5บวก5นะครับแล้วก็หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่2นะครับก็คือ เลข0บวกกันแล้วได้10ลบ1นะครับตัวแรก10ลบ1เหลือ9 9บวก2เป็น11เอาตัวท้ายนะครับ แล้วก็บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ5ตัวนะครับสูตรนี้0 9 1 2 3 16มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้ ก็งวดที่2นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ งวดแรกที่ลงนะครับเข้ามานะครับ งวดนี้งวดที่2นะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก097นะครับเข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ สูตรนี้ก็5ตัวเหมือนกันนะครับ สูตรนี้จะเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ70369นะครับ ของงวดที่แล้ว กับผลรางวัลที่ออก603ตัวที่เข้ามาคือเลข3นะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ ตัวชนก็เลยผิดนะครับ ของงวดนี้เรามาดูของงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกกัน แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1หลักแสนก็คือเลข2หลักหมื่นเลข5หลักสิบเลขท้ายครั้งที่1นะครับก็คือเลข8บวกกันแล้วได้15สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3นะครับก็จะเป็น8 1 4 7 5ตัวเหมือนกันนะครับ16มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบน ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ เลข5ไม่มีนะครับ เลข8ไม่มีนะครับมีเลข1เลข4ไม่มีเลข7ไม่มีนะครับ ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับ1ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมาไหม16 มีนาคม 67 1 ตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมนะครับ ในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยบน 2 สูตรเทียบชนกันที่เลข 1 ตัวเดียวนะครับ งวดแรกที่เอามาชนกันนะครับ งวดที่แล้วอยู่คนละคู่สูตรนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับ หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ในภาพรวมแล้วก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับเลขหนึ่งนะครับวันนี้ก็มองว่า น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ภาพรวมของสูตรก็เด่นเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองวิเคราะห์ดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ